ระยะทางนะครับเวลาดูเราบอกแล้วดูอะไรคะเวลาค่ะกราฟดูระยะแกน x แกน y ดูระยะตัดแกนนะครับกราฟรูปนี้เป็นกราฟแสดงระยะทางกับเวลา เมื่อเวลาผ่านไปนะครับมันเริ่มเคลื่อนที่จากหนึ่งร้อยระยะทางเริ่มจากหนึ่งร้อยไปสี่ร้อยเมตรนะครับ เดินทางไปสามร้อยเมตรและตรงบริเวณเนี่ยเส้นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าระยะทางไม่เพิ่มแล้วก็หยุดนิ่งๆอ่ะ ระยะทางคงที่นะหยุดนิ่งๆเสร็จแล้วก็เดินกลับมาอย่างเงี้ยนะคะถ้าถามครูปูว่าระยะทางเท่าไหร่ครูปูก็ต้องเอาสี่ร้อยไปสี่ร้อยก็ตรงนี้ก็สามร้อยเมตรแล้วบวกอีก บวกตรงนี้น่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบครูปูก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบเมตร อันนี้คือระยะทางครับ ระยะทางสี่ร้อยห้าสิบเมตรใช้เวลาห้าสิบ นะอันนี้เดี๋ยวนะรอสามร้อย สี่ร้อยลบสองร้อยห้าสิบ ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบหารห้าสิบอันนี้ระยะทางหารด้วยเวลาวินาทีครูปูตัดตัดอันนี้ตอบถ้าหาถ้าหาอัตราเร็วตอบเก้าครับ หาอัตราเร็วตอบเก้าแต่โจทย์ให้หาความเร็วเฉลี่ยนะครับออกมาก็ต้องระวังนิดนึงนะเขาก็เห็นว่ามันไม่ยากมากนะครับถ้าหาความเร็วเฉลี่ยเราต้องหาการขจัดจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสิ้นสุดเริ่มต้นอยู่ห่างจากเนี้ยร้อยหนึ่งห่างจากจุดเนี้ยร้อยหนึ่งเสร็จแล้วนะครับสิ้นสุดอยู่สองร้อยห้าสิบเราก็สองร้อยห้าสิบลบร้อยก็เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ งั้นครูปูได้การกระจัดก็ร้อยห้าสิบหารด้วยห้าสิบตัดตัดก็คือสามข้อนี้ตอบข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งคือความเร็วการกระจัดหารด้วยเวลาปริมาณที่มีขนาดและทิศทางเรียกว่าปริมาณเวกเตอร์ส่วนข้อสองที่เป็นเก้านี่ก็คืออัตราเร็วเฉลี่ยนะครับเอาระยะทางหารด้วยเวลาแต่หนูต้องดูกราฟให้เป็นนะครับกราฟระยะทางกับเวลาเนี่ยเราก็ดูว่ามันเริ่มจากตอนที่วินาทีที่ศูนย์เนี่ยมันเริ่มจากมันไม่ได้เริ่มจากที่ศูนย์มันเริ่มจากที่ร้อยนะระยะตัดแกน แล้วก็เดินทางผ่านไปยี่สิบนาทีมันเดินไปที่สี่ร้อยเมตรแล้วก็หยุดนิ่งตอนช่วงที่ยี่สิบถึงสามสิบแล้ววินาทีที่สามสิบวินาทีเริ่มก็เริ่มเดินกลับมานะครับมาอยู่ที่ตำแหน่งสองร้อยห้าสิบนะครับจากจุดตั้งต้น ถ้าเราแปลแบบนี้ได้เราก็จะทำข้อนี้ได้นะครับ